สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหล้าในปี 2025 นะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญเรื่องกรรมโรคปอด ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ติดเหล้านะครับ ว่ามันมีอันตรายอย่างไรและมีอะไรน่ารู้นะครับในปี 2025 ข้อมูลส่วนหนึ่งผมก็ได้มาจากคุณหมอพอลนะครับ คุณหมอพอลเนี่ยเขาก็อยู่ที่ เป็นคุณหมอทางเดินอาหาร แล้วก็สนใจ เกี่ยวกับเรื่องของพวกยาเสพติดอะไรเงี้ยครับ พวกเหล้าอะไรพวกเนี้ย แล้วเขาก็อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ เขาก็เขียนบทความหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Identification and Treatment of Alcohol Use Disorder ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับคนที่ติดเหล้านั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรที่เราน่ารู้น่าสนใจนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับ อย่างแรกเลยก็คือคำว่า Alcohol Use Disorder เนี่ยจะใช้ย่อว่า AUD นะครับอันนี้ก็หมายถึงความผิดปกติของพฤติกรรมการดื่มนะครับ ที่อาจจะมีดื่มสุราเนี่ยที่มันมากเกินไปนะครับ แม้จะมีผลกระทบต่อสุขภาพและการทำงานแล้ว ก็ยังดื่มนะครับ ดื่มจนทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยและเสียชีวิตได้ พวกนี้มันเป็นพฤติกรรมการดื่มที่ผิดปกตินะครับ อันนี้อาจจะต้องระวังเลยถ้าใครมีการดื่มเหล้าที่มันเยอะๆอยู่นะครับ อันนี้อาจต้องระวัง มีคำถามว่าทำไมเราถึงติดเหล้า บางคนคิดว่า ก็เพราะ อ่อนแอจิตใจอ่อนแอก็เลยไปกินเหล้าหรือเปล่า ส่วนหนึ่งมันมีงานวิจัยพบว่ามันเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วยนะครับ เกี่ยวกับกรรมพันธุ์เช่นถ้าครอบครัวเราติดเหล้าเนี่ย มันสามารถถ่ายทอดยีนตรงนี้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงมาสู่เราแล้วทำให้เราเนี่ยอยากกินเหล้าด้วยนะครับ ติดเหล้าได้ บางทีพ่อแม่ของเราไม่ติดเหล้าแต่รุ่นปู่ย่าสมมุติติดเหล้าเนี่ย มันสามารถข้ามพ่อแม่ไม่กินแล้วข้ามพ่อมาแล้วก็มาถึงเราได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นจากกรรมพันธุ์ได้นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยเกิดจากการมีประสบการณ์ที่แย่ในชีวิตนะครับ อาจจะ ตกงานแฟนทิ้ง มีปัญหาครอบครัวหย่าร้างหรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วเราหาทางออก บางครั้งเราไม่รู้จะหาทางออกอะไร คือบางคนเขาไม่ได้มีโอกาสมาก เขาก็เลือกสิ่งที่ง่ายสุดก็คือเหล้า คือเหล้าอาจกินให้มันลืม สุดท้ายก็รู้สึกว่ามันก็เพลิน เคลิ้มดีก็เลยติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนเป็นการบาดเจ็บทางจิตใจนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกับเรื่องเพศนะครับ เรื่องพอเป็นเรื่องเพศเนี่ยบางครั้งมันเป็นเรื่องที่น่าอายแล้วก็ปรึกษาไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้เราใช้เหล้าเพื่ออาจจะให้ลืมลดความเจ็บปวดตรงนั้นนะครับ บางคนอาจจะมีการบาดเจ็บของร่างกายรุนแรงเช่นเคยเป็นทหารเกณฑ์แล้วอาจจะ ไปออกหน่วยออกอะไรมาแล้วบาดเจ็บขาขาดแขนขาดสมมุตินะครับพวกนี้เนี่ยบางทีมันเป็นการบาดเจ็บทางจิตใจที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายต้องมาพึ่งเหล้านะครับ พวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วรัฐสามารถช่วยลดการติดเหล้าหรือดื่มเหล้าพวกนี้ได้นะครับเช่น เก็บภาษีเพิ่ม เก็บภาษีไปเลยค่าเหล้าแพงคนจะได้ไม่ซื้อกินแต่พวกนี้มันก็มีดาบสองคมนะบางทีไปซื้อเหล้าเถื่อนถ้างั้นก็ต้องตั้งกฎหมายให้ดีนะครับ บางทีก็ใช้เทคนิคจำกัดอายุที่ซื้อนะเช่นอายุน้อยก็ไม่ขายให้อย่างเงี้ยนะครับหรือจำกัดเวลาซื้ออย่างเช่นวันนี้วันพระไม่ขายแล้วกันอะไรเงี้ยเป็นต้นอันนี้ก็คือวิธีการที่ อาจจะช่วยให้ลดการดื่มเหล้าลงได้นะครับ คราวนี้เราก็สงสัยว่าเอ๊ะตัวเราเนี่ยถือว่าใช้เหล้าเยอะหรือยังนะครับที่เขามี criteria อยู่นะครับเขาเรียกว่า DSM-5 นะครับในการวินิจฉัยว่าเอ๊ะเราเนี่ยติดเหล้าเยอะหรือยังมันจะมีอยู่11ข้อนะถ้าเรามีแค่2ใน11ข้อนี้เนี่ยถือว่าเรามีลักษณะของการใช้ เหล้าที่มันผิดปกติแล้วนะครับ เขาจะแบ่งเป็น3หัวข้อหลักๆก็คือเกี่ยวกับการควบคุมตัวเองเนี่ยควบคุมไม่ได้เช่น เราคิดในใจว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวไปดื่มเบียร์กระป๋องเดียวแล้วกันแต่พอดื่มจริงๆแล้วดื่มไป5กระป๋องอย่างเงี้ยนะครับคือดื่มมากกว่าที่ตั้งใจไว้ หรือเราคิดว่าเอ้ยเราจะไม่ดื่มแล้วเนี่ยวันนี้ไปงานวันเกิดเพื่อนที่ทำงานนะเราจะไม่แตะเหล้าเลยนะแต่พอไปถึงเป็นไงออกเมาแอกลับบ้านอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้นะครับคือเราควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็นอกจากนี้อาจจะยังใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยแทนที่เอ้ยจะไปออกกำลังกายไปอ่านหนังสือหาความรู้ไปทำงานเสริมปรากฏว่านั่งกินเหล้าอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้เวลาพวกนี้เยอะไป บางคนมีความรู้สึกอยากกินเหล้ามากๆอยากจนทนไม่ไหวมันต้องกินอ่ะไออาการพวกนี้นะครับก็เป็นอาการกับการควบคุมตัวเองต่อมาก็คือเป็นปัจจัยเกี่ยวกับสังคมร่างกายของเรานะครับเช่น รู้สึกว่า ต้องใช้เหล้าอ่ะนะต้องใช้เหล้ามาเติมเต็มเรานะครับแล้วก็ต้องดื่มถึงแม้รู้ว่ามันทำให้เราสังคมเราเสียไปนะครับมีปัญหากับคนใกล้ตัวเราก็ยังดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีดื่มจนเสียการเสียงานผมเคยเจอคนเมาที่มานอน ICU เนี่ย ก็ถามว่าเขากินเหล้าตอนไหนเขากินตอนเช้าก็เลยอ้าวแล้วไม่ต้องทำงานเหรอปรากฏอ๋อเขาเป็นยามตอนกลางคืนก็คือพอยามตอนกลางคืนมาตื่นเช้ามาก็เลยมากินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเข้าเวรตอนกลางคืนแต่ว่าตอนเป็นยามถามว่ากินไหมก็มีแอบกินนะเพราะนั้นมันเสียการเสียงานใช่ไหมครับ และถึงแม้ อยู่ในลักษณะที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ก็ยังดื่มเช่นขับไปดื่มรถไปขับไปทำงานเครื่องจักรไปพวกนี้อันตรายมากนะครับ ดื่มเม็ดคุณหมอจะบอกแล้วว่าเรามีปัญหาสุขภาพนะค่าตับเสียนะก็ยังดื่ม พวกนี้เนี่ยอันตรายหมดนะครับ แล้วก็จนถึงจุดที่ว่าอย่างเช่นปกติเราดื่มเบียร์กระป๋องนึงเนี่ยกำลังกลุ่มหลับสบายปรากฏให้กินกระป๋องนึงไม่ได้ต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้นเพื่อให้ได้ผลเท่าเดิมเนี่ยอันนี้ถือว่าเราติดแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดอยู่ดีเราหยุดเหล้าไปกะทันหันเนี่ยมีอาการถอนเหล้าเนี่ยโอ้โหรู้สึกมือสั่นรู้สึกหงุดหงิดสับสนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นอาการถอนเหล้าที่บอกถึงเราติด ถ้ามีอาการที่ผมว่ามาเนี่ย2ใน11ข้อเนี่ยก็ถือว่าติดแล้วนะครับ แล้วกินเหล้าเยอะแล้วยังไงล่ะหลายคนก็กินเหล้าไง ปัญหาคือเป็นมะเร็งนะครับมันเป็นความเสี่ยงของมะเร็งตับหลอดอาหารมะเร็งลำคอมะเร็งเต้านมลำไส้ใหญ่และทวารหนักเนี่ยพวกนี้มันเป็นปัจจัยเสี่ยงนะ แต่พวกนี้เวลาเป็นมะเร็งตอนแรกมันไม่มีอาการไงเราก็กินไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยแย่แล้วร่างกายแย่แล้วกินไม่ไหวพอมาหาหมอตอนนั้นเป็นมะเร็งไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับบางคนก็มีตับอักเสบเตือนมาก่อนนะมีตับแข็งก็ยังดื่มไม่หยุดอย่างเงี้ยพวกนี้มักจะเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำหนักเกินแล้วก็ความดันสูงได้ด้วยนะครับในเรื่องของเหล้า นอกจากนี้เนี่ยบางทีพอมาโรงพยาบาลเนี่ยก็รู้สึกว่าคุณหมอบางทีก็อยากจะซักประวัติอะเนาะแต่บางทีซักประวัติคนไข้ไม่ได้ต้องไปถามภรรยาอย่างเงี้ยภรรยาบอกโอ้ไอ้นี่สามีเขาเมาหัวลาน้ำกินเหล้าทุกวันเลยแต่พอถามคนไข้จริงๆคนไข้มักจะบอกกินนิดเดียวไม่ได้กินมา วงเล็บ1วันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยทำไมซักประวัติยากเพราะหนึ่ง อาจจะเป็นการกลัวว่าถ้าเกิดเราบอกเอ้ยเรากินเหล้าประจำกลัวโดนหมอพยาบาลแบบตราหน้าว่าเป็นขี้เหล้าอ่ะแล้วก็เป็นโรคจากเหล้าอ่ะแล้วก็ โดนด่าทุกคนไม่มีใครอยากโดนด่าโดนว่าเนาะบางทีก็ไม่กล้าบอก ที่สองจะเป็นเรื่องประกันเช่นทำประกันไว้ ถ้าเกิดมันเกี่ยวข้องกับเหล้าเนี่ยบางทีประกันเบิกไม่ได้นะครับหรืออันที่สาม กลัวว่าหมอจะไม่ได้รับการรักษาบางอย่างเช่นขี้เหล้านี่ก็ไม่ต้อง อาจจะไม่ได้รับการรักษาบางอย่างเช่นเปลี่ยนถ่ายตับสมมุตินะ ถ้ากินเหล้าเยอะมันก็เป็นข้อบ่งชี้ว่า ก็ไม่ควรเพราะว่าตับมันยังแย่อยู่หรือยังสูบบุหรี่อยู่อะไรเงี้ยสมมติคล้ายๆแบบนั้นนะครับเพราะนั้นคนที่กินเหล้าเนี่ยบางทีการปลูกถ่ายตับบางประเทศเขาก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือมันก็เลยทำให้ซักประวัติยากบางที กินเหล้ามาแล้วเมาอยู่ก็เลยให้ข้อมูลสับสนได้เหมือนกันนะครับ ถามว่าถ้ากินเหล้ามาเรามีเจาะเลือดดูอะไรไหมนะครับหลายคนจะถามผมในเรื่องของ MCV นะอ๋อมันคือถ้าเรากินเหล้ามานานๆเรื้อรังระดับหนึ่งเนี่ย MCV จะสูงกว่าปกติได้ในคนกินเหล้านะครับเกิดจากตับที่มันไม่ดีนะ ค่า AST ALT คือเป็นค่าตับมันก็จะสูงได้มีตับอักเสบเกิดขึ้นได้เวลาเราตรวจสุขภาพนะครับอีกอันหนึ่งที่มีคนเคยถามผมตาม YouTube ก็คือค่า GGT หรือที่เรียกว่า gammaGT นะครับย่อมาจาก Gamma Glutamyl Transpeptidase ค่านี้จริงๆมันเป็นค่าที่ไว ที่สุดค่าหนึ่งนะครับในการดูว่าคนนั้นเนี่ยยังกินเหล้าอยู่หรือเปล่านะครับคือบางคนกินเหล้าค่านี้ไม่ขึ้นได้แต่ก็ประมาณ 50% ที่ขึ้นนะแล้วก็ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันอาจจะขึ้นจากสาเหตุอื่นโรคตับอื่นๆน้ำหนักตัวเบาหวานหัวใจไทรอยด์อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นได้แต่มันก็ขึ้นได้จากการที่เรายังดื่มเหล้าอยู่นะครับถ้าเราดื่มแล้วมันขึ้นแล้วพอเรางดไปมันจะลงนะครับค่านี้มันก็คือใช้ติดตามได้ในคนที่ติดเหล้านะครับ จริงๆมันมีเจาะเลือดอย่างอื่นด้วยนะแต่ที่เราเจาะบ่อยๆก็คงเป็น3ตัวนี้นะครับ แล้วก็ คนที่กินเหล้าเนี่ยมันไม่ได้พบแค่เหล้าอย่างเดียวนะมันพบปัญหาอย่างอื่นด้วยเช่นเวลาไปกินเหล้าเนี่ยมักจะต้องสูบบุหรี่ในวงเหล้าเนาะมีสูบบุหรี่ด้วย บางทีใช้กัญชาใช้น้ำกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยนะมันเลยทำให้มีโรคพวกนี้แทรกเข้ามาด้วย แล้วก็พบว่ามักคนกลุ่มนี้มักจะมีความเครียดลึกๆนะแล้วก็มีซึมเศร้า พอพวกนี้ไม่ได้รักษาเนี่ยแต่ไปกินเหล้าเนี่ย มันไม่ได้ช่วยรักษาเครียดหรือซึมเศร้านะมันยิ่งทำให้แย่ลง นะครับแล้วก็เลยทำให้กลุ่มนี้อาจจะเสี่ยงการฆ่าตัวตายได้ แล้วก็พอกินเหล้าเยอะมันก็ตกงานใช่ไหมครับไม่มีใครอยากได้คนขี้เหล้าไปทำงานหรอกแล้วก็อุบัติเหตุขณะทำงานก็เกิดได้นะครับความสัมพันธ์ในบ้านไม่ดีนะส่วนใหญ่เนี่ยที่ ผมรักษามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ คนในครอบครัวเนี่ยติดเหล้ามากนะแล้วก็ควบคุมไม่ได้อะสุดท้ายก็ต้องหย่ากันแยกทางกันอยู่คนละจังหวัดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เรื่องเหล้าเนี่ยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวนี้แย่ลงนะครับบางทีทำร้ายร่างกายกันอย่างเงี้ยมันทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ถามว่าโรคอะไรที่พบจากเหล้าได้โอ้มันเจอเยอะมากนะ อาจจะเป็นความดันสูงโรคตับใช่ไหมครับขาดสารอาหารโดยเฉพาะ B1 แล้วก็ซิงค์นะครับพวกนี้เกลือแร่ผิดปกติได้นะน้ำหนักตัวขึ้นความสามารถสมองจะแย่ลงนะครับในคนที่ติดเหล้านะ แล้วก็มีกระดูกบางได้ก็จะเห็นว่าถ้าเรากินแต่เหล้ากินแต่เหล้าเนี่ยมันมีผลเสียค่อนข้างเยอะเลยพวกนี้บางทีเรามาเจอทีหลายๆอย่างเจอตับอักเสบด้วยเกลือแร่ปกติด้วยอะไรอย่างเงี้ยเจอหลายๆอย่างพร้อมกันเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็ควรจะต้อง ระวังเรื่องของการกินเหล้านะครับ ถามว่ามียารักษาไหมเรามันมีนะมันมียาที่เราใช้กันบ่อยๆก็คือไดซัลฟิแรม ยาตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นยาเลิกเหล้าอ่ะถ้าเกิดว่าใช้ยาตัวนี้แล้วเนี่ยไปกินเหล้าเนี่ยน่าจะแดงคลื่นไส้มากเลยนะ ก็เป็นยาที่ใช้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มียาอีก2ตัวชื่อ naltrexone กับ acamprosate นะครับยา2ตัวนี้ก็เป็นยาเลิกเหล้าที่ดีนะแล้วก็FDA อเมริกาก็อนุมัติด้วยแต่ในเมืองไทยเนี่ยมีไหมมันก็มีขึ้นทะเบียนยานะครับแต่ว่า มันเป็นยากำพร้าคำว่ายากำพร้าให้คิดถึงลูกกำพร้าที่ไม่มีพ่อแม่ใช่ไหมครับคนอื่นไม่ค่อยสนใจ คำว่ายากำพร้าก็คือเป็นยาที่เรารู้ว่ามันมีประโยชน์แต่คนไม่ค่อยสนใจเพราะหนึ่ง อาจจะด้วยความที่ว่าราคา นำเข้ามาเอกชนนำเข้ามาแล้วขาดทุนนะขาดทุนใครอยากจะทำธุรกิจที่ขาดทุนก็ไม่มีใช่ไหมครับเรารู้มีประโยชน์แต่การใช้เงื่อนไขการสั่งหรืออะไรก็ตามอาจจะลำบากก็เลยทำให้ไม่มีการนำยาตัวนี้เข้ามามากนักเราเลยเรียกว่ายากำพร้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆก็คงจะเป็นไดซัลฟิแรมหรือไม่ก็ให้ยาตัวอื่นเพื่อให้หยุดเหล้าได้นะครับในประเทศไทยนะ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ